ค่ะ ขั้นตอนแรกของการทำคาปูชิโน่ร้อนนะคะ เราจะต้องตีฟองนมค่ะ การตีฟองนมก็จะเริ่มจากการไล่น้ำโดยการกดปุ่มนี้นะคะ กดปุ่มนี้แล้วก็หมุนด้านข้างของเครื่องนะคะ หมุนปุ่มด้านข้างนะคะ ประมาณสามสิบวิ พอไล่น้ำจนถึงสามสิบวิปุ๊บ เราก็จะทำการปิดเครื่องตรงนั้นนะคะ ค่ะ พอปิดปุ๊บ แล้วก็ เอาก้านออกนะคะ แล้วก็เอานม นม เอานมแช่เย็นไว้นะคะ มาตีนะคะ ด้วยการ ด้วยการใส่ ใส่เครื่องตีนะคะ ตีด้วยการผิวๆของนมนิดนึง แล้วก็อยู่ด้านข้างๆนะคะ เลียเลียไปเลียมานะคะ เรา เราจะรู้ว่านมร้อนหรือไม่นะคะ ด้วยการแตะก้นถ้วยนะคะ ถ้าก้นถ้วยอุ่นๆหรือร้อนเนี่ย ก็เป็นอันว่าใช้ได้ แล้วก็ฟองนมขึ้นนะคะ ก็สามารถจะใช้ได้เลย นี่เป็นคาปูชิโน่ร้อนนะคะ หลังจากเราตีฟองนมได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการอัดกาแฟหนึ่งช็อตนะคะ แล้วก็เข้าเครื่อง หมุนให้ตรงเลยนะคะ กลั่นน้ำออกมา หกสิบมิลลิลิตร นะคะ หกสิบมิลลิลิตร นะคะ เมนูร้อนเราจะไม่ ผสม น้ำตาลให้กับลูกค้าหรือนมหวานให้กับลูกค้าเลยนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้นม นมร้อนนะคะ สามสิบมิลลิลิตร แล้วก็นมข้นจืด สามสิบมิลลิลิตร นะคะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เราก็จะใส่ฟองนมที่เราตีไว้แล้ว ค่ะ แล้วก็จะตีใส่ฟองนม เราปกติเราจะใช้ช้อนซุปนะคะ ก็ใส่ฟองนมเข้าไป นะคะ โรยด้วยผงโกโก้นิดนึงนะคะ อันนี้คือคาปูชิโน่ร้อน เรียบร้อยเลยนะคะ สามารถจะเสิร์ฟให้กับลูกค้าได้เลยค่ะ ฟองนมของกาแฟคาปูชิโน่เย็นนะคะ สำคัญมากเลยนะคะ เราจะต้องใช้นมที่แช่ อาจจะแช่ช่องฟรีซหรือว่าแช่ในถังน้ำแข็งก็ได้นะคะ แช่ด้วย ถ้วยสแตนเลส นะคะ หลังจากนั้นเนี่ย เราก็เอานมที่เย็นแล้วเนี่ยมาตีฟอง การตีฟองจะมีสองวิธีนะคะ ตีด้วยมือนะคะ แล้วก็ตีด้วยเครื่อง เครื่องตีฟองนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ถ้าเกิดเราใช้นมเย็นปุ๊บนะ ฟองจะเริ่มเข้มข้นนะคะ แล้วเราก็เอาเนี่ย ถ้าเรายังไม่ใช้นะคะ เราก็ไปหมักในถังน้ำแข็งนะ ฟองก็จะ เกาะก้อนกันสวยงามนะคะ เวลาใส่เข้ามาใน ในถ้วยกาแฟก็จะอร่อยมากเลยค่ะ คาปูชิโน่นะคะ เมล็ดกาแฟที่เราใช้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ย แนะนำเป็นอาราบิก้าหรือ Blue Mountain ของเด่นชัยนะคะ แต่ถ้าเป็นเอสเปรสโซ่ก็จะทำให้กาแฟรสชาติออกมาแข็งนิดนึงนะคะ ใช้ปริมาณนะคะ ช็อต ครึ่งถึงสองช็อตนะคะ แล้วก็อัดเหมือนด้ามอัดของเราเหมือนเดิม ด้ามเหล็กนะคะ แล้วก็เข้าเครื่อง กันน้ำ หกสิบมิลลิลิตร นะคะ หกสิบมิลลิลิตร นะคะ ค่ะ หลังจากนั้น เราก็จะใช้นม นมจืด สามสิบมิลลิลิตร นมข้นหวาน สามสิบมิลลิลิตร แล้วก็ใช้นมจืดพาสเจอไรส์อีก สามสิบมิลลิลิตร นะคะ ใช้นมถึงสามตัวสำหรับ เมนูคาปูชิโน่เย็น คนที่กินคาปูชิโน่เย็นน่ะ ก็จะชอบรสชาติออกนมนิดนึงนะคะ ออกนม จึงใช้นมถึงสามตัวเลยนะคะ ชง ออกมา เราก็จะเห็นว่าหลังจากใส่นมทั้งหมดแล้วเนี่ย กาแฟที่ได้เนี่ย มันก็จะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร คนจนทั่ว แล้วเราก็ตักน้ำแข็งมาเทใส่ อันเนี้ยสีอย่างเงี้ยใช่เลยคาปูชิโน่นะคะ หลังจากตักน้ำแข็งใส่แล้วเนี่ย พอเราใส่ปุ๊บ เราก็เทลงไปใน น้ำแข็งทันที อ่า น้ำแข็งเราใส่เต็มนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ใส่ฟองนม นะคะ ฟองนมที่เราตีไว้แล้ว ตัวนี้หลังจากใส่ฟองนมแล้วเราจะปิดด้วยฝาโดมนะคะ เพราะฟองนมมันจะพูนขึ้นมา หลังจากนี้เราก็จะเติมด้วยผงโกโก้นิดนึงนะคะ ค่ะ แล้วก็ปิดด้วยฝาโดม นั่น อร่อย